ครับผมสาเหตุนะครับ การเกิดโรคนี้แล้วกันนะครับ เกิดมาจากนะครับ น้ำนะครับในบ่อมีแอมโมเนียสูงนะครับ ระบบกรองมีปัญหานะครับ แล้วก็ออกซิเจนต่ำนะครับ น้ำแอมโมเนียสูงคือมีขี้ปลานะครับกรองปั๊ม ดูดขี้ปลาไม่หมดนะครับ แล้วก็กรองนะครับกรองขี้ปลาไม่หมดนะครับ แล้วก็ ออกซิเจนในบ่อต่ำนะครับ ปลาเยอะหรือว่าไม่มีออกซิเจนทั่วบ่อนะครับ ก็ทำให้เกิดโรคนี้ได้นะครับ หากมีปลาในบ่อนะครับ แก้ไขโดยการแยกปลาออกเลยนะครับ แล้วก็ลดน้ำออก 50% นะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่ไป 50% ใส่เกลือแกงนะครับ 1 ตันต่อ1 กิโลนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คปั๊มนะครับ ให้พอกับบ่อนะครับ ใหญ่ไปเล็กไปนะครับ แล้วก็ระบบกรองนะครับล้างเลยนะครับ จากนั้นเอาปลาที่แยกออกมาใส่กับบ่อกักเหมือนเดิมนะครับ เตรียมการรักษาต่อไปนะครับ โรคที่เกี่ยวข้องก็จะมี โรคปลาตัวแดงนะครับ แล้วก็เลือดออกตามเกล็ดนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นเลือดนะครับ ที่หางหรือว่าที่เกล็ดนะครับ ก็ แสดงว่าปลานะครับ มีเชื้อแบคทีเรียนะครับ โปรโตซัวหรือว่า มีปรสิตนะครับ ก็วิธีการรักษาก็แยกปลาเหมือนเดิมนะครับ ดูเลยฮะตัวแดงหรือว่า ครีบหายหรือเปล่านะครับ ก็ กักโรคแล้วก็ซื้อยามาเลยนะครับ ก็จะเป็นยา ที่ฆ่าแบคทีเรียนะครับ แบบฟอร์มาลีนก็ได้ ยากำจัด จำพวกพยาธิปรสิตนะครับ ควบคู่กันไปด้วยก็ดีนะครับ มาลาไคต์ นะครับ แล้วก็ ยาที่เรากินนะครับ ยาแก้อักเสบนะครับซีไมซินก็ได้นะครับ สามารถรักษาปลาได้นะครับ ครับหาซื้อได้ตามร้าน ขายปลาสวยงามหรือว่าสั่งทาง Lazada ได้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มี ยารักษานะครับ
ที่เหลืออยู่ในวัน